ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงกระซิบจากเงามืด podcast เรื่องเล่าสยองขวัญ ที่จะพาคุณไปพบกับความเงียบสงบ และเสียงกระซิบในยามค่ำคืน เรื่องเล่าคืนนี้มีชื่อว่า เคาะประตูกลางดึก คืนนี้อากาศเงียบสงัดกว่าทุกคืนที่ฉันเคยอยู่ห้องเช่าเล็กๆ แห่งนี้ เวลาล่วงเลยเกือบเที่ยงคืนแล้ว ฉันกำลังจะปิดไฟเข้านอน ทันใดนั้น ก๊อก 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 เสียงเคาะประตูดังขึ้นชัดเจน หัวใจฉันเต้นแรง ใครกันนะ จะมาเคาะประตูเอาเวลาแบบนี้ ฉันแอบมองลอดช่องตาแมว แต่ข้างนอกกลับว่างเปล่า ไม่มีใครเลย ฉันพยายามบอกตัวเองว่า อาจเป็นเสียงลมหรือเพื่อนข้างห้อง แต่ไม่กี่วินาทีต่อมา เสียงเคาะกลับดังขึ้นอีก คราวนี้แรงกว่าเดิม รัวถี่ขึ้น เหมือนคนตั้งใจจะบุกเข้ามา ฉันเริ่มตัวสั่น มือเย็นเฉียบ รีบถอยห่างจากประตู เสียงเคาะเงียบลง ห้องกลับเข้าสู่ความเงียบอีกครั้ง ฉันแทบไม่กล้าหายใจ แต่แล้วเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากข้างประตู เสียงผู้หญิงกระซิบว่า เปิดให้ฉันเข้าไปหน่อย ขอบคุณที่รับฟังเสียงกระซิบจากเงามืด แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณยังกล้าปิดไฟก่อนนอนในคืนนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ